ผ้าพันคอ เสื้อคลุมหนาๆห่มตัวไว้ สวมหน้ากากและหมวกปิดมิดชิด อากาศยังคงหนาวเย็น หลินปัวตง เจ้าหน้าที่กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า ในแต่ละพื้นที่อุณหภูมิยังต่ำกว่า
各地还是普遍有出现
12 องศาเซลเซียส
大概是12度以下的低温哦。今天的最低温是出现在金门的金城，
ในตอนเช้าวันที่ 26 อุณหภูมิต่ำสุดคือที่จินเฉิง
有7.1度。
เมืองจินเหมิน 7.1 องศาเซลเซียส ที่หนานการเมืองเหลียนเจียง 7 องศาเซลเซียส ที่ซือเหมิน นครนิวไทเป 8.5 องศาเซลเซียส หยางเหมย นครเทาหยวน และซานวัน เมืองเมียวลี่ 9 องศาเซลเซียสเท่านั้น สำหรับภาคใต้อุณหภูมิอุ่นกว่า ที่นครเกาสง อากาศอบอุ่น ไม่แพ้กับบรรยากาศในตลาดที่คึกคัก ชาวบ้านใส่กางเกงขาสั้นและกระโปรง กินอาหารเช้าแล้วเดินเล่นด้วยความสบายใจ
北部以及花东整个高温的部分，可能都可以来到大概23、24 度左右。
หลินปัวตงบอกว่าภาคเหนือและแถบหัวเลียนไถตง อากาศอุ่นขึ้นอยู่ที่
那南部就是稍微高一点，可能也可以来到25、26度左右。
23-24 องศา ทางใต้ขยับสูงกว่าอยู่ที่
夜间的低温的话，大概会出现大概15、16度。
25-26 องศาอย่างไรก็ตาม ตอนกลางคืนประมาณ 5-16 องศา กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าแม้อุณหภูมิสูงขึ้น แต่ไม่ควรประมาท กลางวันกลางคืน ภาคเหนือภาคใต้อุณหภูมิต่างกันมาก สุดสัปดาห์ความชื้นเพิ่มขึ้น ภาคเหนือและภาคตะวันออกฝนตกบางแห่ง ออกจากบ้านอย่าลืมพกร่มติดตัว